ช่วงบ่ายๆก็มีแดดไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Vivi Vivi นะคะ วันนี้จะไป kochen แล้วนี่อุ้มเข้ามาแล้วพลิกอุ้มออกไปอีกแล้วเจอแดดวันนี้น้ำไปเช้าหนาว วันนี้ไปดูสิ Vivi ทำอะไรจ้า ถึงเวลาช่วงเย็น ถึงเวลาจะบอกว่า ช่วงกลางวันอ่อมไปแล้ววีวีก็จะอุ่นอีกก็กิน ช่วงนี้จะทำให้ฝรั่งกินมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง ก็จะขูดเปลือกต้ม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราชอบแล้วก็หั่นผ่าครึ่ง นะคะ แล้วก็ ต้มการต้มมันฝรั่งให้อร่อย อย่าต้มประมาณ 7 นาทีแล้วก็พักเอาไว้ number 1นะคะ ดูสิ ที่วีวิแช่เอาไว้นะ ไปดูสิ อันนี้กระเทียม 3นึ่งวิธีนึ่งถั่วนะคะ นึ่งถั่ว โปรฟีโครใส่กระเทียม ใส่หอมหัวใหญ่อย่างเงี้ย หอมหัวใหญ่2หัวกระเทียม3กลีบ นะคะ แต่ ดูสิ ผักอันนี้จะโรยใส่มันฝรั่งตอนเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นขั้นเป็นตอนไปดูสิวันนี้ <gasps> Vivi Profi kochen บนนึ่งถั่วป้า นะคะ ก่อนหยอดน้ำมันลงไปแล้วก็ กระเทียม3กลีบหั่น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 แล้วก็หอม นะคะหยอดน้ำมันลงไปไม่เยอะนะคะ อันนี้แช่ไว้แต่เมื่อคืนถั่วที่แช่ในหม้อนะคะเห็นไหม วิธีนึ่งถั่วนะคะ หน้านี้หน้าหนาว ถั่วแห้งวิก็จะแช่แล้วก็เอามานึ่งตุ๋นตุ๋นตุ๋นถั่วใช่ไหม <laughs> ถ้าบ้านเราเรียก ต้มถั่วนี่ผัดมันตุ๋นถั่วนะคะ แล้วก็จะมาเสิร์ฟพร้อม นะคะ Speck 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 ไปดูสิ Speck อันนี้ก็อู้อันนี้ แล้วก็จะเอามาตัดเอานี้ใส่น้ำแล้วก็ ตอนแรกก็จะนี่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ อันนี้ไม่ได้ต้มเดือดนะคะเราก็จะประมาณตอนแรกก็ เดือดแล้วก็จะ ไฟอุ่นๆประมาณ1ชั่วโมงอุ่นนะคะนี่สเต็กหมูก็จะเอามาตัดตัดแล้วก็จะเอามา เสิร์ฟเป็นชิ้นๆดูสิ ตุ๋นอันนี้เขาเป็นแพ็คมาอย่างนี้เขาตุ๋นใส่พลาสติกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำนัว น้ำสเต็กหมู หมูแฮมหมูสเต็กออกนะคะ ก็จะมาหั่นออกนะคะ หั่นเอาหนังทิ้งแล้วก็จะหั่นสวยๆเสิร์ฟพร้อม Profi Koch ว่าสเต็กก้อนใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมาหั่นแล้วก็เสิร์ฟพร้อมมันฝรั่ง แล้วก็ถั่ว ถั่วนึ่ง นึ่งหม้อใหญ่เลย ถั่วตุ๋นถั่วตุ๋น <laughs> นึ่งวันนี้เอาหม้อใหญ่ออกมา อยู่คนเดียวนี่ทำให้ฝรั่งฝรั่งฝาชีฝรั่ง ฝรั่งกินมันฝรั่ง <laughs> เป็นผู้ใดล่ะคือหัวเราะ นะคะแม่ศรีเรือนใช่หน้าที่และความรับผิดชอบ ถึงเวลาก็ต้องทำ กับข้องกับข้าวนะคะวีวีทำอ่อมไปแล้วก็จะอุ่น แผนกวีวีนู่นวิตามินซี วีแกงอ่อมค่ะ แต่ถั่วนี่ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยก็ นี่ทานอันนี้คือมื้อเย็นนะคะ เราทานไม่หมดคือเราตุ๋นถั่วอย่างนี้ถั่วนึ่งอะนะ กระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ดูสิ แล้วก็คนอหนึ่งก้อน แล้วก็น้ำซอสหอยลืมบอกเลเซตไปซอสหอย นะคะมันจะเป็นนึ่งถั่วที่นัวๆนุ่มมากนะคะเพื่อนไปทำดูนะคะ นึ่งไปเรื่อยๆ ตอนแรกเรานึ่งแล้วก็หรี่ไฟลงตอนแรกเราเดือดๆแล้วก็จะนึ่งตุ๋นไปเรื่อยๆเบอร์สามเบอร์สามตุ๋น ประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงทิ้งเอาไว้เลยแล้วก็เห็นไหม หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะคะไปดูนะคะ อันนี้กิซุนกิซุนมาสั่น สำหรับคนที่รักสุขภาพอย่าลืมทานผักนะคะถั่วมีประโยชน์มากมายก่ายกอง นะคะ มันฝรั่ง นะคะ สมุนไพรขาดไม่ได้นะคะเอาไปทำลงในถั่วแล้ว สุดยอดไหมคะ เมทำกับข้าวทุกวัน หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่เราก็มีความสุขทำกับข้าวที่บ้านเนาะ ส่วนอย่างนี้เราไปทานที่ร้านอาหารเราก็จะ แพงไปเฉพาะวันเกิดแล้วก็คนเชิญบางทีโมโหนะมาอยู่เมืองนอกบางคนเขาเชิญไปร้านอาหารบ่อยโอ้ยยังไม่เชิญมา แพงเสียเงินเยอะมากวิวถ้าออกข้างนอก ครั้งหนึ่งเสียเงินเยอะมันแพงมีตุนเห็นไหมคะ ตุนทั้งพลาสติกเลยแล้วก็เอาไปเทแล้วก็ออกมา เตรียมแล้วค่ะเตรียมเขียงหั่นซอย เตรียมหั่นเตรียมซอยแล้วเตรียมซอยแล้วเตรียมหั่นเตรียมซอยแล้ว ดูสิมีดชุบชุบตัดให้ขาดได้ชับชับชับ ซอยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมจานใหญ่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  เอาจานขึ้นมาอุ่นก่อนเลย ดูสิตู้อบจานวีวีแต่ว่าวีไม่อบ เอาแค่ใบเดียวเอาจานขึ้นมาอุ่นก่อนเอาจานขึ้นมาอุ่น ที่เมืองนอกก็จะอบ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 เอาอบอบ จะอุ่นก่อนเอาจานวางอันนี้ วิธีอุ่นจาน แต่อันนี้เวลาแขกมาเยอะๆมันจะอุ่นใส่ นี่ค่ะตามป้ายอุ่น แต่วันนี้ Vivi อยู่คนเดียวสองคนตายายจะไปทำเวลามีแขกมาเยี่ยมถึงอุ่นค่ะ นะคะ Love love ใครหิวยกมือขึ้นเดี๋ยวเสิร์ฟไปให้ทางไหนดี ทางไลน์ WhatsApp ออเตอร์บรูวีน